5593
เมื่อกี้พูดอะไร
พี่บอก5595 มันเหมือนเบอร์ของพี่ไง5593 เลขสวยตามเราปกติมาก City 1.0 เครื่อง 1,000 เทอร์โบเข้ามาใหม่ แต่ยังไม่มีข้อมูลไปดูก่อน ไปดูโครงสร้างก่อน โครงสร้างเดิม หน้าเดิมไฟหน้าเดิมนะฮะ แม็กเดิมโรงงานนะครับ คันนี้ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือไฟไหม้ กันสาดมีมาให้แล้ว กุญแจได้ Immobilizer ด้วยนะครับ คันนี้ภายในเป็นไงบ้าง เอาลองดูภายในได้เบาะผ้าสีดำนะฮะ คันนี้เป็นตัว RS นะ เป็นตัว RS เดิมๆ ท้ายสวยๆ นะครับ ไฟท้ายได้เป็น LED แล้วนะฮะ มาดู ด้านหน้าในส่วนห้องโดยสารหน่อยนะครับ สวยงามมากนะฮะ ได้ไฟ 2 พื้นด้วยนะฮะ สวยๆเลยนะฮะ จอ Android แล้วนะครับคันนี้มัลติฟังก์ชันให้แล้วนะครับ แอร์เย็นฉ่ำๆเลย เราเช็คกันเรียบร้อยแล้วนะฮะ เบาะหนังสีดำนะฮะ โครงสร้างเดิมๆ คันนี้นะฮะ ใครที่สนใจนะครับ รถจอดอยู่ที่เสน่ห์รถบ้านสาขา 2 อยากรู้รายละเอียดปีรถโฉมไหนนู่นนั่นนี่ค่าตัวเท่าไหร่ กดติดตามไว้ครับ